เมืองจังหวัดหลาย ๆ เมืองหลาย ๆ จังหวัดนะคะที่เป็นเกาะแก่งสวยงามนะคะ มีทั้งน้ำตกทั้งน้ำทะเลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะไปจังหวัดไหนก่อนดีคะ
เอาเลยครับเราจะสตาร์ทรถแล้วนะครับนำร่องท่องภาคใต้กันในช่วงนี้เลยเลยนะครับอขอเชิญ นี่ก็ขับรถกันมาพอสมควรแล้ว
จะมี ค่ะเราจะมีนักร้องนะคะที่จะพาท่านไปนะคะท่านแรก เราจะไปที่
เสียงประทัดจุดเสียงดังมากท่านคงจะจำได้ว่าที่ไหนนะครับนั่นก็คือเขาชุมทอง ขอเรียนเชิญท่านรับฟัง รับชมในเพลงชุมทางเขาชุมทองครับขอ
พี่ห้ามช้านะ
พาเราไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกัน
เชิญ
ช้ามันจำเลย
นะคะเรียนเชิญค่ะ
ช้ามากโอ้พี่วันวันที่ผมตีก่อนพี่ตามหลังผม วันที่แล้วอ่ะที่แล้วอ่ะ โอ้ยพี่อ่ะไม่รู้มีพี่กี้พี่แล้วใครกับพี่ปอง สาม ก็มานั่งขับเท้ากันนาน
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง เฝ้าแต่เลยมองมองมองจนลับตา เสียงรถด่วนเปิดพูดก้องกลางพนา คลายเธอเตือนว่าอย่าร้างลาไปไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง ก่อนจากยังมองเห็นเธอยืนร้องไห้
สองสองหลุมใหญ่น้อยสองหลุม เพราะผมมองอยู่ แล้วข้างหลังเขาติดผมบอก
ฉันยิ่งเศร้า
มันไม่มีแรงเจอร์มาไงวันนั้นเลยโชคดี
เงียบเหงาวิเวกหัวใจ ก้มหน้าร้องไห้บนรถไฟ
ไม่ต้องไปไปอัดคน
จน สุดทาง
ใครช้าใครช้า
ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้
รู้ได้ไงอ่ะ สี่คนอ่ะ
เป็นชุ่มน้ำใจ
สี่คนก็ต้องมีคนช้าดิ
ชุ่มรัก ชุ่มเส้น
ต้องไปด่าไปด่า
ทาง
แม่อาทิตย์นี้ก็ต้องให้เร่งอ่ะ
เราพบกันเรารักกันเคียงข้าง
มันให้ตีเก้าเก้าหลุมสองชั่วโมงอ่ะ
เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง กลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้ เสียงรถ ก้องมาครั้งไกล
เราคิดไปอย่างน้อยหลุมหนึ่งอย่าให้เกิน
ฉันต้องร้องไห้ คิดถึงดวงใจ
หลุมหนึ่งก็ต้องเทสแล้วล่ะ
ที่เขาชุมทอง
ไม่ต้องวิ่งหรอกพี่มีรถอยู่แล้วไม่ต้องวิ่ง
วิ่งขึ้นรถอ่ะ รู้ว่ารู้ว่าตัวอีกทางก็ต้องวิ่งขึ้นรถ แล้วเสียชื่อรู้ป่ะ มันต้องเสียชื่อ
ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจ
พี่ไม่ช้าเพราะพี่ปองช้าพี่ปองได้
ชุมรัก ชุมเส้น ทาง
ไม่จะเอาพี่ปอง
เราพบ เรารักกันเคียงข้างแต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง กลับมาเมื่อมองมองมองยืนร้องไห้ เสียงรถด่วนเปิดพูดก้องมาคลังใต้
ผมไม่เกี่ยวนี่ ผมไม่เกี่ยวอะไรอ่ะคนเห็นข้างหลังข้างหลังเขาบอกว่าโอ้ติดชิบหายเลย
ฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจ
มีแต่คนเข้ามาบอก
ที่เขาชุม
จริงเหรอ
ทอง
มีคนเข้ามาบอกติดวันนี้เริ่มต้นวันเลยเหรอ จริงเหรอ
ผมไม่บอกครับเข้ามาเขาบอกโอ้ติดชิบหาย
ขอข่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย
เราก็ผ่านเขาชุมทองแล้วนะครับ
ขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะต้องเดินข้ามไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆนักร้องเป็นชาวจังหวัดนครนะคะแต่ว่าที่เราไปเที่ยวชุมทางเขาชุมทองเพราะเป็นทางผ่านเป็นช่วงแรกที่จะเข้าสู่ใต้ใช่ไหมคะ
ครับ พอผ่านประจวบคีรีขันธ์ปุ๊บระหว่างครึ่งทางที่จะถึงชุมพรก็จะผ่าน
ค่ะ
เขาชุมทอง ก็จะคงจะยืนยันได้หมอสมบูรณ์ศรีอรุณอยู่แถวนี้นะฮะ
ระหว่างประจวบกับชุมพร
คนหลังสวน
ใช่ไหมคะชุมพรนี่เป็นจังหวัดแรกนะคะลงใต้กัน
เอาละครับเราก็เริ่มภาคใต้กันแล้วนะฮะจากนี้จะไปถึงไหนกันครับ
เราจะไปหาดสวยๆนะคะ ที่เคยไปไหม จังหวัดนะคะที่น่าประทับใจเลยเคยไปมาแล้วนะคะแต่ว่า
หาดสวยๆนี่น่าจะอยู่ที่สงขลาแต่จำไม่ได้ว่าชื่อหาดอะไร
ค่ะไปดู ค่ะ ได้ไปดูนางเงือก เพราะเล็กชอบมากนะคะนางเงือกสวย ค่ะนางผมยาวสยายบนหาด
สงสัยคุณจำนงต้องมายืนยันแล้วว่ามีนางเงือกจริงหรือเปล่านะฮะ
จริงหรือเปล่าหรือพี่เอาไปแล้วก็ไม่รู้
ก็ขับรถกันมาพอสมควรนะฮะเข้าเขตสงขลาแล้วจะไปหาด
ค่ะ เราไปเที่ยวหาดสมิหลากันค่ะ
หาดสมิลาครับขอเชิญรับชมรับฟัง
เพลง ในเพลง
สมิลาลาตรีขอเชิญครับ
จะไพเราะเพลงใดเรียนเชิญค่ะนักร้อง ท้องฟ้าคะนองมองมา เมฆาลมฝน เหมือนดวงใจ อาวรณ์ เอ่ยก่อนเคยหวานฉ่ำ ต้องมาชอกช้ำเพราะกรรมจำจร หัก ใจให้หายอาวรณ์สุดท้ายทอนพร่ำวอนอา ทะเล เอ่ยเจ้าควรหาใคร อกเดินฟ้ากว้างใหญ่ ใครเขาห่วงคอยหา เจ้ามนมองหรือมาลองใจข้า โอ้สะนิรา สัญญา ขอบคุณมากค่ะแม่ใจไป เดี๋ยวเอาเงินไปทำบุญ ช่วย สมาคมใต้นะ รักเอ่ยก่อนเคยหวานช่ำต้องมาชอกช้ำเพราะกรรมจำจร หัก ใจให้หายอาวรณ์ สุดท้ายทอนพร่ำวอนอา ทะเล เอ่ยเจ้าควรหาใคร อกเดินฟ้ากว้างใหญ่ ใครเขาห่วงคอยหา เจ้ามนมองหรือมาลองใจข้า โอ้สนิรา สัญญา ดี โอ้โหได้ดอกไม้เยอะแยะเลย น่าอิจฉานะคะเนี่ย เพลงก็เพราะนักร้องก็สวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถึงได้ดอกไม้อย่างมากมายค่ะแล้วยังมีบทเพลงอีกหนึ่งเพลงนะคะ ไปเที่ยวหาดสงขลาแล้วก็จะไปเที่ยวตัวเมืองสงขลากันเลยกันแล้วกันนะคะเราไปสนุกกันนะคะค่ะขอเชิญผู้ที่จะพาเที่ยว จะเป็นหนุ่มรูปหล่อขนาดไหนนะคะ ดนตรีพร้อมไหมคะไปเลยค่ะ
ก็นำท่านเข้าสงขลานะครับ คนอีสานจะพาไปสงขลาครับ สงขลาฝั่งนาที กลิ่นสารพียังตรึงตรึง แสงเดือนเดือนตรงใจ สนแกว่งไกว ดูแสนงาม เรือลำน้อยลอยมา หน้าน้องงาม จะห้อยหา เสียงสน กระซิบสัญญา จากนภา ให้เตือนใจ Thank you สั่งรักพี่ไว้ น้องนอกใจ ให้อะไรหา พี่ไม่ลืมสงคราม เสียงสนที่เคยสัญญา ตราบจนชั่วชีวา ไ
<laughs>
ป ก็ขณะนี้นำท่านเข้าเข้าสงขลานะครับ แล้วอีกสักประเดี๋ยวเราจะมีคณะนำท่านทั่วทั่ว
ก่อนที่มันจะหมด
ภาคใต้ของเรานะครับ วันนี้ดวงตาเพื่อดวงใจจริงๆเลยนะครับ ทางสมาคมปักษ์ใต้ขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกคนที่ช่วยสละเสียเวลา นะครับคนละนิดละหน่อยมาช่วยดวงใจและดวงตาของเราวันนี้ครับ โรงเรียนสอนคนตาบอดสุราษฎร์ธานี ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งมาณที่นี้สำหรับพี่น้องทุกท่านที่มาช่วยในงานนะครับแล้วก็ท่านที่บริจาคมามาร่วมงานก็ได้นะครับ
มันแล้วมันแล้วแต่ว่าเขาจะใส่เพลงอะไรถ้าใส่เพลงคึกคักก็คึกคักอยู่ ถ้าถ้าจะใส่เพลงให้มันคึกคักเนี่ยเขาจัดได้จริงเขาจัดให้ได้
สั่งรักพี่ไว้
ถึงมันทำได้ทุกอย่าง
น้องนอกใจ ให้อะไรหา
อันนี้อันนี้อาจจะพันหนึ่ง่
พี ไม่ลืมสงขลา
อาจจะฮะเนี่ยวงเนี้ย ผมไม่รู้นะอาจจะห้าร้อยก็ได้อาจจะฟรีก็ได้
เสียงสนที่เคยสัญญา ตราบจนชั่วชีวา
วันนี้วันนี้
นี่คนใต้เหรอ
พี
No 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 ไม่ใช่คนตาย no no
่ สา
ไม่ใช่ไม่ใช่คนตาย
แทรกซึมไปครึ่งแล้ว
ขอขอบคุณในน้ำจิตของท่านทุกท่านในที่นี้นะครับ
แทรกซึมไม่เกี่ยว
ช่วงต่อไป
แทรกซึม